เอ้ยให้ก็ได้เอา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 เราไปซ้ายกูออกไปขวา
โอเคครับยินดีต้อนรับนะครับเรายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอป้าหน้าหมีนะครับทุกคน โอเควันนี้ผมมาในทุน160 บาทนะจริงๆจะเป็น150แหละแต่ว่ามันมีเศษอยู่ตั้ง10 บาทผมไม่ได้ดูนะครับ <laughs> ฝากเพลินๆนะ โอเค เราตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้อง B1 นะครับ กับเขาไพ่รูปแบบแปลกๆว่ะ เขามาปิงปองแล้วเขามาคู่สองนะเขาไพ่หลักนะครับผมจะตามไปที่เขาไพ่ หลักเป็นคู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ฝากครั้งแรกเลยนะฮะ มาดูก่อนนะฮะว่าจะเข้าหรือเปล่านะ ช่วงสงกรานต์คนน่าจะเล่นน้อยมั้งครับค่อนข้างเข้าง่ายนิดหนึ่งนะเมื่อวานผมอัดรอบเดียวอะเข้าเลยนะครับทุน200โอเคครับหน้าสามกับหน้าสี่ครับ อ๋อเขาหกแต้มแบบนี้ รอดเปล่ารอดนะฮะ
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
เขาไพ่มาดีครับ รูปแบบเขาไพ่มาดีแบบนี้นะฮะ เป็นสามตัดหรือเปล่านะฮะ น้ำเงินสามแดงสามหรือเปล่าผมจะย้ำไปที่สีแดงนะทุกคน <coughs> ย้ำไปที่ banker นะครับ เขาผมคิดว่าสามตัดแน่ๆนะ มาครับโอ้โหหน้าหกหน้าเข้าสูงอยู่แล้วทุกคนเฮ้ย ป๊อกแปดเฉย อ๋อชนนะฮะ โอ้ เสี่ยวนะเอาจริงหวุดหวิดนะฮะ
ไอ้สัส
หวุดหวิดนะหวุดหวิดนะแต่ได้อยู่นะฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ย้ำไม่ได้ตัวเดิมเลยในกันนะครับ banker นะฮะ เราจะไม่เทหมดหน้าตักนะ เพราะว่าเรามา เรียนรู้วิธีการเดินเงินด้วยนะครับในทุนต่ำๆแบบนี้นะ เราจะเล่นโยนเลยไม่ได้นะทุกคน โอเคครับ โอ้โหคู่หนึ่งกับ หน้าหนึ่งกับหน้าสอง ต่ำๆทั้งนั้นนะฮะ เฮ้ยเอาปอกเก้าอ่ะ
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง <laughs> This my fashion สมปต้าในกางเกงให้
ตัดมาจริงๆด้วยนะครับเป็น3 3 3นะฮะ ไม้นี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเขาจะตัดหรือเปล่านะฮะ ผมขอพักดูเขาสักรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำไรเรามาที่300 บาทแล้วนะ เกินครึ่งทางไปแล้วนะครับ ขอดูรูปแบบเขาไพ่เขาก่อนนะ ตัดมาน้ำเงินหรือเปล่า Player อยู่ที่3แต้มครับ Banker ที่4แต้มนะ Player เพิ่มมาเป็น5แต้มนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะ ตัดจริงๆด้วยนะ3ตัดจริงๆด้วยนะครับ โอ้โห แม่นจังวะ แต่ไม่ได้แทงนะ <laughs> เดาแม่นนะครับ ไม่ได้แทงแม่น ผมจะวางไปที่ Player ละกันนะครับ เช็คเขาไพ่เขาก่อนนะ วางเบาๆนะครับ เดินเงินทีละ150นะครับ เพราะตอนนี้เรามีทุนอยู่เนาะ เราตามได้อีก2ไม้นะ ถ้าไม้นี้เราพลาดนะครับ โอ้โห คู่7แบบนี้ เฮ้ย โอ้เสมออีกแล้วนะ
ไอ้สัส
จะเสมออะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ เสมอค่อนข้างบ่อยเลยนะ แทง4ตาเสมอไปละ2นะ <laughs> โอเค ย้ำไปที่ตัวเดิมเลยครับ ไม่มีอะไรมั่นใจทั้งนั้นครับ วางไปก่อนนะครับ ถึงพลาดก็ตามได้นะ เปิดมา หน้าผีทั้งคู่ครับ โอ้โห2แต้ม อะไรอ่ะ7โอ้โห เยอะไปจาน โอ้โห
ไอ้สัส
เยอะไป โอ้ เอาไงดี ปิงปองปะ ปิงปองต้องเข้านะ ปิงปองมาแน่ๆนะ มา เพราะว่าห้องนี้เขาก็ปิงปองยาวมาแล้วรอบหนึ่งนะ ตามไปที่เขาให้ปิงปองเหมือนเดิมนะครับ เรามีทุนตามได้อีก1ไม้นะครับ นี่แหละครับ ทุนต่ำค่อนข้างเล่นยากนะ มาครับหน้า7แบบนี้ โอ้โห7แต้ม กินชิวไป ผีเข้าไปดิ สวยครับ
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง <laughs> This my fashion สมปต้าในกางเกงให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค
รูปแบบเขาไพ่มาปิงปองแน่ๆนะ ไม้หน้าเราจะวางไปที่ Banker นะครับทุกคน
let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลย
ไม้หน้าเราจะวางไปที่ Banker นะ เดินเงินเท่าไหร่ดีเหมือนเดิมไปก่อนนะฮะ แต่มั่นใจนะรอบนี้มั่นใจนะ แต่ว่าจะเดินเงินให้ทุกคนดูดีกว่าว่าเดินประมาณนี้นะฮะน่าจะโอเคกว่า ตั้งทุนไว้ในใจแล้วก็เล่นเท่าที่มีนะฮะ นั่นไง เฮ้ย จะบอดหรือจะเสมอเอาดีๆดิ เอ้านั่นไง โอ้ โหสวยว่ะ
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
ผมบอกแล้วนะค่อนข้างมั่นใจนะครับ
This my fashion สมปต้าในกางเกง ให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลยบัสนมึงบานใดแนมหนัก บอกกูเปิดเลย
ผมจะตามปิงปองไปเรื่อยๆนะ ไปที่ player เลยนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ150 บาทนะครับ มาดูมาชมครับ ลุ้นช่วยกันโอ้โห บอดจังวะ ขอแต้มหน่อย ขอแต้มหน่อย5ชนเปล่า อะไรเข้าโอ้โห
ไอ้สัส
ไม่ปิงปองต่อว่ะ ถ้าไม่ต่อแบบนี้นะทุกคนมังกรเข้าชัวร์นะ ถ้าไม่ต่อแบบนี้มังกรเข้านะ มังกรมาแน่ๆนะทุกคนมังกรแดงนะ ผมจะตามไปที่มังกรนะครับทุกคน ตามไปที่มังกรนะ ไม่ไหวแล้วนะครับ ค่อนข้างมั่นใจนะ ผมเล่นเงินหนักแล้วนะทีนี้ <coughs> ถ้าเข้าตัวนี้นะมังกรมาแน่ๆนะครับ มาป๊อกแปดเห็นป่ะทุกคน
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง <laughs> This my fashion สมปต้าในกางเกงให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค
ป๊อกแปดมาครับ ป๊อกแปดมาแบบนี้
let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่า
ป๊อกแปดมาแบบนี้นะ แดงอีกครับ Banker มาอีกครับ ยัดไปที่ Banker อีกแล้วกันนะครับ มา 5แต้มอุ๊ยอุ๊ย ป๊อกเปล่า7แต้มครับ มังกรสี่หัวแล้วนะตอนนี้ โอ้โหเอาไงดีวะ แต่ว่าเราถึงกำไรเราได้แล้วนะ1,000 บาทนะเอาไงดีทุกคน เอาไงดีตามปะตามที่เดิมเลยเปล่า ตามที่เดิมเลยไหมโอ้โหเกือบไม่ทันนะ วางที่เดิมไปเลยนะครับเกือบไม่ทันนะเมื่อกี้ ต้องเข้าดีวะโอ้โหหน้าก้าวขนาดนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลย ผีเข้ามาดิ นั่นไง
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
โอ้อ่านเกมขาดจริงๆนะครับ
This my fashion สมปต้าในกางเกง ให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค let's go everybody
วิธีจับมังกรนะครับดูเขาไพ่รูปแบบอื่นๆนะครับเอามาผสมผสานกันนะครับได้มังกรตัวนี้มานะครับในครอบครอง ไม้ต่อไปนะครับผมจะตามไปที่ Banker เหมือนเดิมนะครับ เล่นจนกว่ามันจะตัดนะทุกคน มา แทงให้เรือ1,000ครับถ้าหลุดไม้นี้นะก็พักนะครับผม กำไรเราได้มาเยอะแล้วนะ โอ้โหหน้าแปดแบบนี้อ้าว เขาหลุดว่ะ ป๊อกไหมโอ้โหแต้มเดียวผีเข้าไปดิ สวยครับ
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
นี่ทุกคน วิธีจับมังกรนะครับ
This my fashion สมปต้าในกางเกง ให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลย
<laughs> วิธีจับมังกรนะทุกคนเอาไม้นี้ ไม้นี้เอาไงดีฮะ วางเงินไปที่เท่าไหร่ดี1,800ป่ะหรือเท่าไหร่ดี1,000ก็พอนะทุกคน เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับกลัวหัวมังกรขาดนะ โอ้โหหน้าเราบอดแบบนี้เอ้าเขาบอดว่ะ เฮ้ย ไม่น่าจั่วเข้านะ เอาจริงด้วยทุกคน
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกงอย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
โอ้โหไม่น่าลังเลนะครับ ถ้าไม่ลังเลนะป่านนี้นะ 6,000 แล้วนะ
This my fashion สมปต้าในกางเกงให้กูไปส่งไหมวัดข้างหน้าเขาเผาเมม
โอเค เอ้าไพ่เขาหมดว่ะทุกคน ไพ่หมดว่ะจั่วอีเหลืองมาแล้วน่ะเห็นปะ โอเคงั้นรอบนี้นะครับเราเทไปเลยนะครับ เราเท Banker ไปเลยนะครับมา ยัดไปสัก3,500ป่ะไม้สุดท้ายนะครับ เข้าก็เข้านะครับไม่เข้าก็ช่างมันนะฮะ ไม้สุดท้ายแล้วนะครับไพ่เขาหมดแล้วนะ โอเคไม้สุดท้ายขอสวยๆหน่อยโอ้โหหน้าแปดมาแบบนี้อื้อหืออ้าวบอดว่ะเอ็ดเข้าไปอ้าว เทียบบอดแพ็คคู่เลย เอาดีๆดิ อ้าว ขอสองแต้มพอ
This my fashion เสื้อน้อยเหน็บกางเกงอย่าหาเรื่องพวกกูเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
โอเค โอ้โหแม่นยิบหายนะ
<laughs> This my fashion
คือปากแบบ อื้อหือพูดอะไรมาได้อย่างนั้นนะครับ โอ้โห ทุน150 บาทนะ160 บาทนะทุกคนตอนนี้มา7,000บวกนะครับ โอเคนะครับ ยินดี ยินดี <laughs> สวัสดีปีใหม่นะครับ ผมขอลากันไปก่อนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ